รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขึ้นมาแบบว้าวมากๆค่ะ เพราะว่าวิววันนี้เนี่ยสุดยอดมาก เขาจะมี Sunday Brunch ซึ่งแบบว่าดีมากๆ ซีฟู้ดนี่แบบว่าไม่อั้นเลย ข้างบนตื่นมาคิดดูว่านอนแล้วเห็นวิวได้เลย สบายๆ สามารถนั่งชิลตรงนี้ได้เลย ดูทะเลไป หรือจะแช่น้ำแล้วดูทะเล แช่น้ำแล้วดูพระอาทิตย์ขึ้น ก็ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ตอนนี้อ่าวมาหยาเปิดแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะมาไม่รู้จะปิดอีกเมื่อไหร่ รีบมาก่อน วันนี้ต้องตาม Awaycation มานะคะ เพราะว่ารีสอร์ทที่เราจะพามาเช็คอินวันนี้เนี่ยสุดยอด เป็นรีสอร์ทน้องใหม่ป้ายแดงของภูเก็ตค่ะ เพิ่งเปิด 3-4 เดือนมานี้เอง ตั้งอยู่บนเกาะสิเหร่มาแล้วคุณจะเห็นวิว 180 องศาค่ะตรงนี้ แต่ถ้าใครเป็นแฟน Starbucks ต้องมาเลยค่ะ ที่นี่มี Starbucks Sea View ด้วยตั้งอยู่บนเนินเขานี้เลย เราอยู่กันที่สิเหน่ภูเก็ตค่ะ สนับสนุนโดย สายการบิน BangkokAirways Asia's Boutique Airline ทิพยประกันภัย ภายในบริเวณของสิเหน่ภูเก็ตเนี่ยนะคะ นี่เลยเป็นเนินอย่างนี้เลยเมื่อกี้เดินลงมาเดินขึ้น แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ที่นี่เขามีbuggy ให้บริการค่ะ ไม่ว่าคุณจะแบบจากวิลล่าขึ้นไป hilltop หรือว่าจะมาที่สปาอะไรก็ตามอย่างที่จุดที่เรายืนเนี่ยก็จะเป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางใครแบบอยากจะแบบเบื่อแล้วอยู่หลายวันเล่นน้ำในวิลล่าบ่อยแล้วเปลี่ยนมาเล่นสระส่วนรวมก็สามารถได้เช่นกัน พูดถึงสิเหน่ภูเก็ตเนี่ยต้องบอกเลยว่า ตอนแรกเราเอ๊ะทำไมเขาใช้คำว่าสิเหน่ทำไมไม่ใช้ซีเรซีเรภูเก็ตก็เลยบอกไปถามมา คนที่นี่ก็บอกว่าสิเหน่เนี่ยมาจากซีเรบวกกับเสน่ห์คือเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของภูเก็ต เพราะว่าเกาะซีเรเนี่ยเป็นเกาะที่อยู่ติดกับภูเก็ตเลย โดยไม่ต้องนั่งเรือ ก็คือสามารถรถข้ามมาได้เลย ที่นี่เนี่ยข้อดีก็คือว่าความที่เขาเป็นหมู่บ้านชาวประมง ทุกอย่างที่ออกมาผ่าน architecture อะไรต่างๆ การออกแบบการตกแต่ง ก็จะมีความเป็นกลิ่นอายความเป็นหมู่บ้านชาวประมง ผสมผสานความเป็นบาหลีนิดๆ เราจะสังเกตว่าตรงประตูด้านที่เราขึ้นมาเนาะใกล้ๆกับล็อบบี้อย่างเงี้ยเราจะแบบมันมีกลิ่นแบบบาหลีบาหลี ในขณะเดียวกันถ้าเราเดินไปให้ทั่วเราก็จะแบบมีความเป็นหมู่บ้านชาวประมงอ่ะหลังคาเหมือนเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างหยิบมาผสมผสานกันแต่ว่าลงตัวมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูจุดถัดไปกัน โอ้โห พูดถึงล็อบบี้ยังสวยเลยค่ะ ล็อบบี้นี่แบบ see-through หมดเลยรอบด้านนี่มองเห็นวิวทะเลหมดเลยค่ะ ด้านนี้นี่พระอาทิตย์ขึ้นเลย ถ้าใครชอบแบบว่าตอนเช้าแสงแรกเนาะของเกาะภูเก็ตนะ นี่มาทางฝั่งนี้เลยค่ะ เพราะว่าคุณจะเห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่แบบสวยงามมาก เขาบอกมุมที่นี่นะ มุมถ่ายรูปเยอะมากๆ พูดถึงจุดเด่นอย่างหนึ่งค่ะ ของที่สิเหน่ภูเก็ตนะคะ คืออยู่ในจุดที่แบบสะดวกทุกที่เลย เช่นว่าถ้าสมมุติว่าคุณบินมาจากกรุงเทพเหมือนเราเนี้ยบินด้วย BangkokAirways ใช่ไหมคะ ประสานมาที่โรงแรมก่อน เขาก็จะสามารถ organize เรื่องรถรับส่งได้ 45 นาทีโดยประมาณค่ะ ก็มาถึงที่สิเหน่แล้วนะคะ หรือว่าวันอาทิตย์จะไปถนนคนเดินที่ภูเก็ตค่ะ เขามี free shuttle 4 รอบเฉพาะวันอาทิตย์ มาจองไว้ก่อนใช้เวลา 10 นาทีโดยประมาณค่ะ ก็ถึงตัวเมืองภูเก็ตแล้ว หรือใครจะไปเกาะแบบพวกเกาะพีพีเกาะต่างๆนานาอะไรอย่างนี้ เหมือนเราก็plan จะไปเหมือนกันท่าเรือรัศดาอยู่ใกล้เองค่ะ 5 นาทีเท่านั้นถึงแล้วค่ะท่าเรือ เพราะฉะนั้นน่ะถึงได้บอกว่าเรื่อง location ที่นี่นี่แบบ สะดวกทุกที่เลยเหมือนกัน แต่ถ้าใครมาแล้วแบบว่าอยากจะแบบติดต่อข้อมูลกับพวกน้องๆทีมที่นี่ หรือว่าอยากจะแบบจองนู่นจองนี่จอง buggy ร้านอาหารอะไรอย่างนี้นี่เลยค่ะเขามีสแกนอันนี้เป็น HandyGo ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่แบบเราสามารถ ติดต่อสื่อสารกับทางทีมได้ว่าแบบเอ้ยช่วยส่ง buggy ขึ้นมาหน่อยนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ค่ะ อย่างหนึ่งเนี่ยที่แบบว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์เลยต้องขึ้นมาที่ Hilltop ค่ะ ก็เขาจะมีรถบริการนะนั่งรถสองแถวหรือว่า buggy ก็ได้เลื้อยขึ้นมาเลื้อยขึ้นเขามาเรื่อยๆ ขึ้นมาแบบว้าวมากๆค่ะ เพราะว่าวิววันนี้เนี่ยสุดยอดมาก เรียกว่าถ้าใครมาภูเก็ตหลาย ๆ รอบแล้วไม่เคยแบบได้สัมผัสวิวสูงๆสวยๆ มาที่นี่ แต่ขึ้นมาบนนี้นะคะ มีความพิเศษหลายอย่างอาหารเลยค่ะ ตรงหน้า เป็นอาหารที่พวก snack กินง่าย ๆ รวมถึงพวกพาสต้า พิซซ่า ยำแซลมอน อะไรพวกนี้ ไม่มีเมนูอาหารไทยนะคะ แต่เป็นพวกเมนูกินเล่น ๆ ง่าย ๆ แต่มีเยอะนะ เมื่อกี้ดูในเมนูแล้วแบบโอ้โห เยอะมากๆ อันนี้ก็signature เหมือนกัน เป็น 3 เมนูขายดีของที่นี่ ดื่มด่ำกับวิวด้วย ชิมอาหารอร่อยๆด้วย รวมถึงพิเศษค่ะ อันนี้คนนอกพูดถึงคนนอกก่อน เข้ามาได้ตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มเลยนะคะ last order นี่อาจจะทุ่มครึ่งแต่นั่งยาวไปถึง 2 ทุ่มได้ แต่ถ้าเป็นแขกของโรงแรมพิเศษกว่านั้น นอกจากคุณมาได้ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม นี่เลยค่ะ ข้างบนนี้มี Starbucks อยู่ด้วย หลายคนไม่รู้เป็น Starbucks ที่อยู่บนจุดที่สูงมากๆค่ะ แขกของโรงแรมเนี่ยจะมี voucher ให้เลือก1 drink ได้วันละ drink สมมุติคุณพัก 3 วันคุณก็จะได้3 voucher ขึ้นมาแลกเครื่องดื่มร้อนหรือเย็นก็ได้ วันละแก้วค่ะ นี่เลย Starbucks ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางตลอดทั้งปี 12-22 พฤษภา ตุรกีริเวล่า ลุยฝั่งตะวันออกมุมที่หลายคนยังไม่เคยไป 16-26 กรกฎาคม ทริปแกรนด์โปรตุเกส 9-23 กันยา เที่ยว 5 อุทยานแห่งชาติในอเมริกา 28 กันยาถึง 11 ตุลา สัมผัสธรรมชาติที่หมู่เกาะแฟโร และประเทศไอซ์แลนด์ 13-26 ตุลา ดื่มด่ำสีสันของใบไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดา 9-19 ธันวา ไปสำรวจประเทศสุด exotic อย่างแอลจีเรีย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0946249398 0834439192 สนับสนุนโดย สายการบิน BangkokAirways Asia's Boutique Airline ทิพยประกันภัย มาเที่ยวที่เกาะซีเรลองแวะมาที่สิเหน่ภูเก็ตค่ะ ก็จะมี Sunday Brunch ซึ่งแบบว่าดีมากๆ ซีฟู้ดนี่แบบว่าไม่อั้นเลย คือตั้งแต่ 11 โมงถึงบ่าย 3 เนี่ย ถ้านั่งยาวได้นั่งไปชิลๆ กินไปเรื่อยๆ ดื่มด่ำไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้มีแค่ซีฟู้ดนะคะ ก็จะมีอย่างอื่นด้วยแซลมอน ซาชิมิ รวมถึงของหวานด้วยค่ะ เขาบอกขนมก็ไม่เบาเหมือนกันมื้อกลางวัน แต่ว่าราคาเริ่มต้นนี่ 888 นะคะ ถ้ารวมแบบพวกแพ็กเกจเครื่องดื่มด้วยอาจจะแบบเพิ่มไปอีกนิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กครึ่งราคาค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าที่สิเหน่ภูเก็ตเนี่ยใน 60 กว่าห้องเนี่ยเขาจะมีประมาณ 7-8 room type ค่ะ เดี๋ยววันนี้พามาดู room type หนึ่งซึ่งแบบน่าพักมาก เพราะว่าเป็นแบบ duplex บ้านแบบนี้นะคะก็จะเป็น 2 ชั้น คือเป็นวิลล่านี่แหละ แต่พอเป็น duplex ปุ๊บเป็น 2 ชั้นค่ะ ชั้นล่างก็จะเป็น living room เลย เปิดประตูเข้ามาปุ๊บ มุมนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นแบบตู้เย็น เป็นมินิบาร์ เป็นอะไรอย่างนี้ ซึ่งข้างในนี้เป็น complimentary ทั้งหมดนะคะ พวกเครื่องดื่ม รวมถึงมีเครื่องทำกาแฟอิลลี่ด้วยค่ะ มีแคปซูลให้ อย่างดีเลย ความที่มันเป็น 2 ชั้นเนอะชั้นล่างก็จะมีห้องน้ำให้เลย สามารถใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้เลย ซึ่งปกติว่ามีห้องน้ำ2ที่เนี่ย ข้างล่างก็จะแบบเล็กๆอะไรเงี้ย แต่อันนี้ข้างล่างก็ shower ได้เลยค่ะ ตรงส่วนของ living room เนี่ยนะคะ ก็จะแบบว่าโปร่งโล่ง วัสดุส่วนใหญ่ที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบไม้ไผ่อะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งก็ดูธรรมชาติธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ที่ดีกว่านั้นคือสามารถมองเห็นวิวสบายๆเลย แล้วก็สระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าสระว่ายน้ำที่นี่เนี่ยแต่ละหลังเขาจะออกแบบ อุ๊ยปิดก่อนเสียงจักจั่น รูปทรงไม่เหมือนกัน คือเขาก็จะสร้างล้อไปกับตาม landscape ของที่นี่ ดังนั้นเนี่ยสระว่ายน้ำแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกัน แต่บ้านเนี้ยค่อนข้างใหญ่หน่อยเนาะ เป็น duplex ที่แบบว่ายอดนิยมเหมาะกับคู่รักคู่ฮันนีมูนมากอันนี้ คือนั่งข้างในก็สามารถ take view ได้แล้วนะ ถ้าคนไม่อยากร้อน แต่ถ้าแบบชอบแบบอากาศบริสุทธิ์อะไรอย่างนี้ สามารถมานอนที่เตียงอันนี้แล้วก็ สบายเลย ถ้าทางจะขึ้นไปข้างบนนะคะ สามารถขึ้นได้2ทาง คือจะเปิดประตูออกไปแล้วขึ้นจาก ด้านทางเข้าข้างหน้าก็ได้ หรือจะขึ้นจากตรงนี้ก็ได้ คือชิลมากเลยค่ะ ถ้าใครแบบว่า นั่งข้างล่างแบบว่าสบายแล้วมาข้างบนตื่นมาคิดดูว่านอนแล้วเห็นวิวได้เลยสบายๆ และนี่นะคะ เป็นมัสคอตของที่นี่ค่ะ โวยวายปลาหมึกโวยวายเป็นปลาหมึกที่แบบเขาเจอที่นี่หมายถึงว่าหาได้ที่แถวเกาะสิเหร่อะไรเงี้ยเนาะเขาก็เลยเอาอันนี้มาเป็นมัสคอตแต่สังเกตว่าเตียงที่นี่เนี่ยใหญ่มากๆ มุมนี้ก็แบบข้างล่างถ้ายังแบบ นั่งเล่น ไม่พอนี่จ้ะบ่ายๆมานั่งชิลตรงนี้ ดูแสงหรือตื่นมาจะดูแสงเช้าจากตรงนี้ก็แบบ ก็น่าจะเลิศไม่แพ้กัน นี่เลยค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ bathtub ห้องนี้นะคะ bathtub ก็จะแบบ ถ้าเป็นห้อง room type อื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม bathtub อาจจะอยู่ตรงระเบียงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้ตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกับห้องนอน ซึ่งแต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะแบบเอ๊ะแฉะเฉอะอะไรหรือเปล่าเขาทำพื้นต่ำลงมานิดนึงเผื่อแบบน้ำหยดน้ำอะไรอย่างนี้ โต๊ะเครื่องแป้ง เนาะเขาจะมีที่ฉีดยุงให้ด้วยนะ เพราะว่าที่นี่ก็ยุง หนาแน่นอยู่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ถ้าใครมาแล้วแบบอยากจะนั่งทำงานอะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้บริเวณนี้ได้ ที่นี่ก็จะมี slipper ให้นะคะ แล้วก็ bathrobe สีขาวเลยสวย เตารีด safety box อะไรอย่างนี้ไดร์เป่าผมอะไรอย่างนี้นะคะมีหมดเครื่องชั่งน้ำหนัก ครบครันมาดูห้องน้ำต่อ ห้องน้ำนี่จริงๆ ห้องนี้มันเหมาะกับคนที่แบบเป็น couple อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ sink ข้างในเป็น2 sink นะคะ ทุกอย่างอุปกรณ์นี่ amenity ก็จะมีให้ จะสังเกตว่าพวกวัสดุอะไรส่วนใหญ่ก็ยังเป็นไม้เนอะแม้กระทั่งประตูห้องน้ำจะเป็นแบบมีความไทยๆนิดนึงอะไรอย่างงี้แล้วก็ นี่อันนี้เป็น duplex นะคะ ซึ่งมีอยู่ 10 ห้องเท่านั้น งั้นเดี๋ยวเราไปดู room type อื่นกันต่อค่ะ มาถึงอีกหนึ่ง room type นะคะที่น่าพักมากๆค่ะ อันนี้ Sky Pool Villa ค่ะ ก็จะเดินขึ้นมานิดนึงพอสูงขึ้นไปนิดนึงปุ๊บเห็นวิวสวยมากๆค่ะ ข้อสำคัญคือรอบๆเนี่ยคือเขายังเก็บต้นไม้ให้มันมีความเป็นมีสีเขียวอยู่รอบๆบ้านอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ดีแล้วว่าอย่างที่บอกไป layout ของบ้านหลังต่างๆ ห้องหลังต่างๆนี่จะไม่ค่อยเหมือนกันเลย เนื่องจากว่าเขาจะสร้างล้อไปกับ landscape ที่อยู่เดิมอยู่แล้ว สมมุติมันเป็นโขดหินหรือเป็นเนินเป็นอะไรอย่างเงี้ยสระน้ำก็จะเป็นทรงนั้นตามๆกันไปจะไม่เหมือนกันทุกห้องอะไรเงี้ยเนาะมาถึงนี่ค่ะมุมนี้จะกินข้าวทำบะหมี่เสร็จมานั่งกินตรงนี้ก็ได้ชิลไปชมวิวไปอะไรยังไง แต่ว่าอย่างที่บอกไปพอเป็น Sky Pool Villa เขาจะแบ่งเป็น2โซนเลย โซนนู้นถ้าเป็น duplex มันเป็น2ชั้นใช่ไหมคะอันนี้เป็นชั้นเดียวแต่ว่าแยกโซนโดยมีห้องน้ำอยู่ตรงกลาง ห้องนอนน่าพักมากน่านอนต้องใช้คำว่าน่านอน แน่นอนนะคะโวยวายตามเราไปทุกห้องนะคะ ใส่หมวกแบบนี้กันแดดด้วย สิ่งที่เราชอบของห้องนี้นะคืออันนี้คืออย่างเป็นห้อง duplex เนี่ยผนังใช่ไหมจะอยู่ที่ผนังแต่ห้องนี้เนี่ย หัวเตียงก็จะเป็นไม้ไผ่สานแบบนี้เลย ซึ่งแบบว่าดีมากมันก็จะ match ไปกับพวกโคมไฟอะไรอย่างนี้เนาะข้างหน้าก็จะมีเก้าอี้นั่งแบบบางทีนั่งชิลไปเบื่อนอนแล้วมานั่งอ่านหนังสือคุยกันอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าจะ ออกข้างนอกก็สามารถออกจากตรงนี้ได้เลยค่ะ เปิดประตูนี่อย่างบ้านนี้สระว่ายน้ำก็จะเป็นทรงยาวตรงไปอย่างนี้เลยค่ะทรงเป้งไปเลย แช่น้ำแล้วก็สามารถดื่มด่ำกับวิวทิวทัศน์ของทะเลฝั่งนี้ได้ นั่งชิลนั่งเล่นได้อ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ชมวิวไป หรือจะมาชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าก็ได้นะ เดี๋ยวทะลุไปตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องรับแขกเลย อย่างที่บอกนะคะ ระหว่างห้องนอน ห้องรับแขกก็จะมีห้องน้ำคั่นกลาง แต่ว่ามุมนี้ค่ะ พูดถึงถ้าใครมาสมมติมีเด็กมีอะไรมาด้วยนี่ ใส่ตรงนี้สบายเลย ไม่ต้องเสริมเตียงอะไรเลย ตรงนี้แบบว่า สามารถเป็นเตียงเสริมได้เลย ห้องน้ำก็จะทะลุได้สองฝั่ง สามารถเข้าได้จากตรงฝั่งนู้นก็ได้ หรือจะเข้าฝั่งนี้ก็ได้ แยกโซนของ shower แล้วก็ห้องน้ำรวมถึง bathtub อันนี้ก็จะแยกโซนออกมาเป็นส่วนอยู่ในห้องน้ำนี่มุมนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะแล้วก็เก็บทุกสิ่งอย่างไว้ในนี้ safety box bathrobe slipper มุมนี้เป็นมุมแบบแต่งตัวได้อะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวแถมให้อีกหนึ่ง room type นะคะ เดี๋ยวไปดูอีก room type หนึ่งซึ่งแบบว่าอันนี้ก็จะเป็นห้องที่แบบพอดีพอดีไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าน่าพักมากค่ะ ห้องอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวไปดูกัน ตามสัญญาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูอีกห้องหนึ่งแถมให้ ซีเน่ซีไซทำไมถึงซีไซนี่เลยค่ะนี่ เพราะว่าบ้านเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วไม้ไผ่เนี่ยเขาเอามาตีโอบอย่างนี้เป็นเหมือนไซที่ดักปลาเขาก็เลยเรียกซีเน่ซีไซนี่เลยค่ะเป็นไซยักษ์ที่แบบโอบบ้านเอาไว้นี่ดูแล้วมองออกไปเห็นทะเลเลยแบบสวยมากมีแค่5ห้องเดี๋ยวเข้ามาดูกัน เป็นห้องที่แบบว่ากระทัดรัดค่ะพอดีพอดีห้องแบบนี้เสริมเตียงไม่ได้นะคะอยู่ได้แค่2คนคือนี่เลยมีเตียงเปิดเข้ามาปุ๊บเป็นทางเข้ามี coffee machine อะไรเหมือนทุกห้องเลยนะคะแล้วก็เป็นมินิบาร์ที่ complimentary ทุกอย่างเลยเครื่องดื่ม soft drink อะไรต่างๆนานารวมถึงนี่พอเข้ามาก็จะเป็นที่นอนเลยค่ะแล้วก็มุมนั่งชิลเผื่อแบบยังไม่อยากจะเจออากาศร้อนๆตากแอร์ข้างในก่อนแต่อยากดูทะเลก็นั่งตรงนี้ไปชิลไปแต่จะเห็นไหมคะว่า mood นี่จะเป็นแบบชาวประมงนะเพราะเขาซีไซไงไอ้ตรงหอนี้ก็จะเป็นที่ดักปลาอยู่แล้วก็ยังมีความเป็นชาวประมงชาวเลเข้ามาอีกอะไรอย่างนี้เนาะเปิดมาลงจากเตียงปั๊บนี่ ก็มี สามารถนั่งชิลตรงนี้ได้เลยดูทะเลไปหรือจะแช่น้ำแล้วดูทะเลแช่น้ำแล้วดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้ทุกอย่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เขาชื่อสปาอะไรนะน้องนก
ชื่อศิลป์สปาค่ะ
สินสปาที่แปลว่า
ศิลป์ที่แปลว่าสายน้ำอะค่ะ
อ๋อสายน้ำพอเดินเข้ามานอกจากตกแต่งด้วยไม้ไผ่สวยๆแล้วเนาะเห็นวิวอะไรอย่างนี้เลยแต่ว่าที่นี่เขามีเมนูอะไรบ้างอะ
มีนวดไทย นวดประคบนวดน้ำมัน สครับเล็บ facial แล้วก็มี bath นะคะ
ก็มีครบทุกอย่างเหมือนกันเนาะแล้ว signature นี่คืออะไรอะจ๊ะ
ใช่ค่ะ มีครบทุกอย่าง signature เป็นสินทัศน์ค่ะ เป็นสินทัศน์นวดน้ำมัน 90 นาที ก็คือเป็นนวดเหมือนสไตล์อโรมาค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นเน้นกดจุดหน้า ขับสารพิษในร่างกายออกได้จุด
หมายถึงวางที่หน้าเหรอ
ใช่ค่ะ จุดหน้าค่ะ เพราะว่านวดตัวทั่วนวดน้ำมันทั่วไปจะไม่มีกดจุดหน้า แค่นวดหัวผ่อนคลาย แต่ที่สินทัศน์ที่นี่จะเป็นแบบนวดกดจุดหน้าเพิ่มไปนะคะ
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบายๆแบบ Up to you ทิป Up to Mile เริ่มต้น 4,900 บาทต่อปี โทรเลย 1736 หรือ tipinsure.com หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง
ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Get Awaycation ชวนคุณออกเดินทางตลอดทั้งปี 1-15 มิถุนายน ไป hiking ด้วยกันบนเทือกเขาแอลป์3ฝั่ง ทั้งสวิส อิตาลี และฝรั่งเศส 5-8 กรกฎาคมขึ้นถ้ำนาคา ถ้ำนาคีและน้ำตกกินรี 10-14 สิงหาไปดู manta ray ที่ประเทศมาลดีฟ 8-11 พฤศจิกา สัมผัสความอลังการของเทศกาลลอยยี่เป็งที่เชียงใหม่ 1-8 ธันวา ไปนอนอิกลูดูแสงเหนือกันที่แลปแลนด์ประเทศฟินแลนด์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0830090012 0814261414 สนับสนุนโดย สายการบิน BangkokAirways Asia's Boutique Airline ทิพยประกันภัย
ถ้าคนมาพักที่สิเหน่ภูเก็ตแล้วแบบไม่อยากออกไปเลย ก็สามารถจบที่นี่ได้เช่นกัน เพราะว่าเขามีห้องอาหารแล้วก็มีเมนูที่น่าสนใจเต็มเลยค่ะ แต่ว่าจะมีอะไรบ้าง นี่เลย เดี๋ยวเราต้องถามจากคนข้างๆเราเราอยู่กับเชฟเบสค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เบสค่ะ ก่อนอื่นพี่การถามก่อนห้องอาหารนี้เขาชื่อห้องอาหารอะไร
เราชื่อห้องอาหารไซเอ็นบิสโตครับผม ก็จะมีอาหารที่เป็นสไตล์เป็นภูเก็ต local ภูเก็ตเพอรานากันครับผม
แต่ 3มื้อจบอยู่ที่นี่เลย
ครับ เป็น all day เป็น all day dining ครับผม เป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็มี
ใช่ไหม
à la carte แล้วก็เราจะมีSunday brunch สำหรับทุกวันอาทิตย์ด้วยครับบุฟเฟ่อาหารเช้าก็เป็นภูเก็ต local นะครับสไตล์เหมือนกันครับผม
อ๋อเหรอ
แล้วก็จะมีอาหารหลากหลาย
เช่นอะไรบ้างมื้อเช้าอะไรบ้างอะ
signature เรา signature dish เราจะเป็น
ภูเก็ต
omelette curry crab ครับ เป็นออมเล็ตแกงปูครับผม
ออมเล็ตแกงป
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น
ู
egg Benedict ต้มยำครับผม
เดี๋ยววันนี้เชฟเบสเขาคัดเมนูที่เป็น signature มา
ตัวนี้เป็น main course นะครับผมจะเป็นกุ้งสตอผัดกะปินะครับ ตัววัตถุดิบหลักที่เราโชว์ขึ้นมาก็จะเป็นตัวกุ้งที่เป็นไซส์ขนาดใหญ่นะครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึงคือเป็นของชาวประมงพื้นถิ่นนะครับ
อ๋ออืม
สตอของเราก็คือจะคัดเกรดนะครับ ตัวหนึ่งก็คือจะเป็นกะปิ ตัวนี้เป็นกะปิระนองแท้ครับผม
เอาถัดมา
ครับผมอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวแกงส้มยอดมะพร้าวกับปลากระพงนะครับ ตัวเครื่องแกงเราเป็นเครื่องแกงสดครับ ถัดมาตัวนี้เป็น signature dish นะครับของที่นี่นะครับผมก็จะเป็นตัวหมูฮ้องนะครับ
อืม
มาภูเก็ตทุกคนจะรู้จักหมูฮ้องนะครับแต่ว่าของเราเราใช้วิธีการเคี่ยวประมาณ
อืม
4 ชั่วโมง ความนุ่มคือจะนุ่มมาก ตัวนี้คือเป็น signature dish อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ของเราจะเป็นผัดไทยกุ้งมังกรสยาม ตัวซอสที่เป็นซอสผัดไทยคือจะพิเศษนะครับ เราใช้เวลาเคี่ยวประมาณ 4-5 ชั่วโมงเหมือนกัน
ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะมีของหวานด้วย
ครับ ตัวนี้เป็นปลาแห้งแตงโมครับ แต่เป็นปลาแห้งแตงโมฉบับซีเน่นะครับที่
อืม อืม
มี Presentation แล้วก็เราใช้ผสมผสานระหว่างตัวปลาแห้งที่เป็นของญี่ปุ่น
อืม
นะครับผม แล้วก็กุ้งแห้งของไทยที่มีเกรดค่อนข้างดี
อืม
ตัวนี้จริงๆก็คือเป็นขน Dessert เป็นภูเก็ต local นะครับผม
อืม
ชื่อว่าบิโกหมอยนะครับ
อืม
บิโกหมอยจริงๆทำมาจากตัวข้าวเหนียวดำนะครับผมแต่ความพิเศษของบิโกหมอยภูเก็ตก็คือข้าวเหนียวดำจะหนืดแต่ไม่แข็งนะครับแล้วก็ด้านล่างเราจะมีเป็นตัวพานาคอตต้าที่เป็นตัวอัญชันมะพร้าวอยู่
อืม อืม อืมสุดท้ายค่ะ
อีกตัวหนึ่งจะเป็นตูโบโตบูจริงๆ
ตูโบโตบู
ใช่ครับด้านในจะมีเป็นตัวฟักทองนะครับแล้วก็เป็นมันหวานบัวลอยนะครับผมแล้วก็เสิร์ฟกับตัวครีมกะทินะครับผมตัวนี้เป็น
อืม อืมพี่การเห็นฟักทองละ เออ อืม
dessert ของภูเก็ตเพอรานากัน
อ
นะครับเป็นดั้งเดิมเหมือนกันนะฮะ
ื มดั้งเดิมพารานากันงั้นเดี๋ยวพี่การจะลอง
ครับผม
test แล้วปล่อยเชฟไปเพราะว่าเขาต้องไปจัดไลน์ต่อขอบคุณมากค่ะค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับผมครับผมครับ
โอ้โหจากสิเหน่ค่ะนั่งรถมาแป๊บเดียวค่ะก็มาถึงที่ท่าเรือของซีสตาร์แล้วแต่วันนี้โชคดีด้วยเจอนัดพอดีเลยแต่วันนี้ที่พี่การไปคืออันไหนอ่ะนัด
ครับผม วันนี้ที่พี่การไปครับจะเป็นอันนี้ครับเป็นเกาะพีพี
นี่
แล้วที่พี่การไปจะเป็นพีพีเกาะแบมบู
นี่บัมบู
นะครับแบมบูก็คือเกาะไม้ไผ่นะที่อยู่ตรงนี้นะครับเกาะแบมบูนะครับตอนนี้ถ้าเราอยู่ตรงนี้ครับพี่การครับเราอยู่ตรงนี้นี่คือท่าเรือซีสตาร์อยู่ตรงนี้เลยที่แหลมหงานะครับเกาะซีเลนะครับกิจกรรมตอนแรกเนี่ยตอนเช้าเนี่ยพี่จะได้ไปดู
อ่า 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 มังกี้บีช
เจอใช่ครับหาดลิงนะครับแล้วจะมีเล่นน้ำหนึ่งจุด
อ่า
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับก็จะเข้าไปทานข้าว
อืม
ที่เกาะพีพีดอนตรงนี้นะครับจะเป็นร้านอาหารบนเกาะนะครับเสร็จจากนั้นช่วงบ่ายนะครับก็จะเข้าไปเที่ยวมายาเบนะครับแต่มายาเบตอนนี้เวลาเข้าเนี่ยพี่ต้องเข้าที่โลซามะ
อ่า อ๋อ อ่า เข้าโลซามะแล้วเดินข้ามเอา
มันจะเข้าทางนี้โลซามะแล้วต้องเดินข้ามมา ใช่เดี๋ยว
อ๋อเขาไม่ได้ให้เรือเข้าไปจอด
เมื่อก่อนให้เข้าทางนี้ครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ให้เข้าแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราไปมาหยาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราหาดทรายน้ำแล้วก็เรือ
เออ ก็ดีเนอะตรงนี้มันจะได้เก็บปะการังเอาไว้อะไร
แต่ ใช่เดี๋ยวนี้ไม่มีเรือเป็นวิวแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นหาดเลยสวยขึ้นเยอะ
เออ เออใช่ถึงว่าคนถ่ายรูปมาเอ้ยไม่มีติดเรืออะไรเลยเออ
ใช่ ใช่ถ้าพี่ย้อนหลังไป5 ปีก่อน10 ปีก่อนเขาปิดมาหยาใช่น่าจะมีแต่เรือ
โอ้โหหน้าหาด หน้าหาดแบบ
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับสวยมากเลยแล้วก็จะมีไฮไลท์อันหนึ่งก็คือเป็นปีเลลากูนครับพี่
เกาะไม้ไผ่ โอเค
ที่มันจะเป็นลากูนใหญ่ๆอยู่ที่เกาะพีพีเลเนี่ยแหละ
อืม อืม อ่า
นะครับก็เป็นจุดที่ทุกคนจะต้องไปเล่นน้ำกัน
ค่ะ เอาเป็นว่าใครที่ชอบเสาะหาโรงแรมใหม่ๆเนาะลองมาที่สิเหน่ภูเก็ตกันค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ย เป็นโรงแรมน้องใหม่ป้ายแดงของภูเก็ตเปิดไม่กี่เดือนเองค่ะน่าพักมากๆยิ่งใครที่ชอบแบบพวกบ้านบนเนินบนภูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะชอบที่นี่เพราะว่ามันสามารถเห็นวิวเนี่ยอย่างที่เห็นข้างหลังนี้เลยนะคะวิวก็จะแบบสวยงามยิ่งตอนบ่ายๆนี้น้ำไล่เฉดเลยแน่นอนหลายคนแบบชอบ Starbucks ที่อยู่บนเขาเนาะ Hilltop ค่ะซึ่งอันนั้นเนี่ยชิลมากวิวสวยขึ้นไปนั่งสั่งอะไรกินคือต่อให้ไม่พักที่นี่นะก็ขึ้นไปนั่งกินลมชมวิวได้ชิมอาหารได้แล้วก็มาถึงที่นี่เนี่ยขอให้ลองสปากันด้วยนะคะสปาเขาก็สุดยอดเลยรวมถึงอาหารค่ะให้มาให้ตรงวันอาทิตย์ Sunday Brunch หัวละ888 คุ้มเวอร์พูดเลยคุ้มเวอร์อันนี้ต้องมาลองเองค่ะนั่งยาวๆไป 11 โมงถึงบ่าย 3ไม่ต้องกินอาหารเช้ามาก่อนนะเราจะได้แบบเต็มที่ไปเพราะว่าโอ้โหไลน์บุฟเฟ่เลิศมากอันนี้แล้วถ้าใครมาแล้วอยากจะออกไปแบบ explore ข้างนอกนะคะก็ลองติดต่อ reception ให้เขาติดต่อกับทาง Sea Star ดูก็ไปเที่ยวเกาะอย่างเราอ่ะเราก็ไปเที่ยวเกาะพีพีกันนี้ตอนนี้อ่าวมาหยาเปิดแล้วนะคะถ้าใครอยากจะมาไม่รู้จะปิดอีกเมื่อไหร่รีบมาก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่าง Sea Star นี่มีออกทุกวันค่ะไปเที่ยวเกาะพีพีอ่าวมาหยาก็ไปกันได้มีแวะดำน้ำที่เกาะไม้ไผ่ที่เกาะไข่อะไรแบบนี้ก็ติดต่อได้ถ้าใครไม่อยากติดต่อ Sea Star โดยตรงก็มาพักที่สิเหน่แล้วก็ติดต่อทางสิเหน่ให้เขาจัดการก็เชิญชวนให้มาพักเนี่ยบ้านแบบเป็นบนภูเขาแล้วชิลมากทุกหลังมีสระว่ายน้ำแบบนี้ค่ะเล็กใหญ่ตาม room type กันไปแต่ว่าทุกห้องจะต้องมี private pool สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะคะบอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยวเดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ